หลับไหล ยังเพ้อ รำพัน อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามี คน รอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม
รู้จะไปถึงเธอ บ้างไหม
หนอ
หนอ
หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน
หากตอนนี้เธอเหงาเหมือนกัน
แงนมอง
แงนมอง
พระจันทร์มีฉันนั่งเคียง
มีฉันนั่งเคียง ข้างเธอ
ข้างเธอ
ก็คือ วันนี้ก็ ฟังเพลงนะครับคืออยากจะทำอยู่นานแล้วเพลง อยู่ฝั่งของพระจันทร์ของพี่จิ๋วกับอาจารย์ไข่มาริโอน่านะครับ มันเป็นเพลงที่ บอกถึงความคิดถึงได้ ลึกซึ้ง กินใจแล้วก็ ไพเราะ โดย มันมาเข้ากับ ตำราทางดาราศาสตร์ ด้วยนะครับเนื้อเพลงนี้ก็คือ คล้ายๆกับว่า คนที่เราคิดถึงนะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของพระจันทร์ อยู่อีกฝั่งของพระจันทร์ ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า นะ ฝากจันทร์ถามข่าวใจบอกคนไกล ว่ายังมีคนรอองศาร้องนะไอตัวเนี้ยร้องไอตัวที่มันถือหวีอยู่นะ <laughs> ก็คืออีกฝั่งของพระจันทร์เนี่ยตอนนี้เธอเหงาหรือเปล่าก็คือฝากความคิดถึง ไปให้คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของพระจันทร์เนี่ย ไม่รู้ว่า เขาจะ ได้ รับความคิดถึงนี้ไหมถ้าเราส่งไปเนี่ย จากโลกแล้วส่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์ ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหมนะครับ ถึงลองมาดูนะครับลองมาดูว่า มันจะไปถึงไหมนะ <coughs> นี่คือดวงจันทร์ ดวงจันทร์ มีสอง เขาเรียกสองฝั่ง ก็คือ ฝั่งนี้ก็เรียกว่าฝั่งด้านใกล้ ส่วนนี้ฝั่งด้านไกลนะครับ เราจะเห็นดวงจันทร์เนี่ย แค่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งนี้ เราเห็นดวงจันทร์สูงสุดได้แค่ประมาณ 59% ก็คือ เราทำแผนที่ได้ประมาณ 59% ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ยังทำไม่ได้นะ สาเหตุที่ทำไม่ได้สาเหตุที่เราไม่เคยเห็นอีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์ ถ้าเราอยู่บนโลกนะก็คือ ดวงจันทร์เนี่ยมันจะหมุนรอบตัวเอง ใช้เวลา เท่ากับ ที่ ดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลก ทำให้มันลงล็อกพอดี ลงล็อกพอดีพอดีว่า มันจะหันเข้าหาโลกแค่ด้านเดียว ตลอดเวลา บางคนเรียกว่าด้านไกล หรือว่าด้านมืดของดวงจันทร์ ซึ่งจริงๆแล้ว ดวงจันทร์ไม่ได้มีด้านมืดนะหรือว่าอีก หรือถ้าเขาเรียกว่าอีกด้านมืดของดวงจันทร์ก็คือด้านที่เรามองไม่เห็น แต่จริงๆแล้ว อีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์มันก็ไม่ได้มืดนะมันก็จะโดนแสงจากดวงอาทิตย์ แต่ที่เราเรียกด้านมืดเพราะเรามองไม่เห็นมันเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ เพลงนี้ มันทำให้ ผมนึกถึง วิชาดาราศาสตร์เลยก็คือพอฟังปั๊บเหมือนกับว่า มันหลุดลอยไปเลยความคิดถึงมันหลุดลอยมัน บรรยายไม่ถูกมันเป็นความไพเราะที่สวยงามนะที่เรียกว่าอินนะ สมมติว่านี่คือโลก เรามาดูกันว่าเราจะ ส่งสัญญาณไปยังอีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์ได้ไหมนะ เพราะนี่คือโลก อีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นดวงจันทร์อันนี้คือดวงจันทร์ ดวงจันทร์จะเล็กกว่าโลกนะ สมมติว่าฝั่งนี้เป็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ก็แล้วกัน ฝั่งนี้เป็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ แสงจากดวงอาทิตย์จะสาดส่องมาทางนี้ นี่คือโลก นี่ดวงจันทร์ ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ของโลกจะเป็นกลางคืน ฝั่งนี้ของดวงจันทร์จะเป็น กลางคืนเหมือนกัน แต่ถามว่าเวลาเรามองจากโลกนะเราจะเห็นดวงจันทร์ฝั่งไหน เราจะเห็นดวงจันทร์แค่ฝั่งนี้นะเราจะเห็นดวงจันทร์แค่ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ มันสว่างอยู่นะ ฝั่งนี้เราจะเห็นดวงจันทร์แค่ฝั่งสีเหลือง ฝั่งสีดำเราจะมองไม่เห็นไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนไม่ว่ามันจะโคจรไปตรงไหน มันก็จะหันด้านนี้ ด้านสีเหลืองเข้าหาโลกตลอด ทีนี้ ถ้าเราส่งสัญญาณสมมุตินะ สมมติว่าส่งสัญญาณไปยังดวงจันทร์ ส่งสัญญาณไปยังดวงจันทร์ เวลาส่งไปนะ มันก็ส่งไปได้แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว เพราะอะไรเพราะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะโดนฝั่งเนี่ย ฝั่งที่หันเข้าหาโลก บังสัญญาณไว้ซึ่งส่วนมากจะเป็นสัญญาณวิทยุพอเป็นสัญญาณวิทยุมันไม่สามารถที่จะ ทะลุอีกไปอีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์ได้เพราะฉะนั้น ถ้า เหมือนที่เพลงว่า ถ้าเราอยู่ตรงนี้ ต่อให้เราคิดถึง ส่งความคิดถึงไปยังไงนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้ ไม่ได้รับความคิดถึง ซึ่ง พอมาบวกเข้ากับทฤษฎีนี้ก็คือ จากเพลงมาสู่เรื่อง ดาราศาสตร์ตัวนี้ ที่รู้ว่าถ้าส่งความคิดถึงไปส่งสัญญาณไป ยังไงก็ไปไม่ถึงอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้ ทำให้เหมือนกับว่าเราพยายามที่จะส่ง ความรักความคิดถึงไปให้กับ คนที่เขาไม่ได้ รู้เรื่องอะไรเลย ซึ่งมันเป็น ความรักที่ ความคิดถึงที่ สุดจะบรรยาย นะมันเศร้า ในเนื้อเพลง สงสารอาจารย์ไข่กับ พี่จิ๋วนะ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์ ถ่ายภาพแล้วภาพนี้มาจากไหน มาดูก่อนนะมาดู อันที่จริงเนี่ยกลุ่มแรกที่ถ่ายภาพได้ก็คือ ยานจากโซเวียตนะครับแต่คนกลุ่มแรกที่ไปดวงจันทร์ก็คือเนี่ยนะครับ ไอ้กลุ่มนี้ เป็นกลุ่มแรกที่ ได้เห็นด้านมืดของดวงจันทร์ก็คือ โครงการอพอลโล 8 โครงการอพอลโล 8 นี้ ส่งนักบินอวกาศไปโคจรรอบดวงจันทร์แต่ว่า ไม่ได้ลงจอด ก็คือโคจรไปแล้วก็ เห็นภาพ อีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์ อันนี้ถ่ายภาพ โลกขึ้นจากดวงจันทร์ได้ด้วย ต่อมากลุ่มแรกที่เหยียบดวงจันทร์ก็คือโครงการอพอลโล 11 ก็คือ 8 ขึ้นไปโคจรรอบ 90 ก็คือ 11 ได้ลงจอดบนดวงจันทร์ อันนี้ก็คือ นักบินอวกาศ นีล อาร์มสตรองบัซ อัลดริน อีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ ขึ้นไปแต่ถามว่าไปอยู่ฝั่งไหน ตั้งแต่โครงการอพอลโล 11 จนถึงอพอลโล 17 ทุกครั้งที่ขึ้นไปเนี่ย จะไป จอดด้านสว่าง คือด้านใกล้ที่หันเข้าหาโลก ทุกครั้งเพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่ง ของพระจันทร์เนี่ย ไม่เคยมีมนุษย์ลงไปเหยียบ นะ อันนี้คือ มนุษย์อวกาศกลุ่มสุดท้ายก็คือโครงการอพอลโล 17 ที่ไปเหยียบดวงจันทร์หลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลยครับ มาดูนะอันนี้คือ ฝั่งที่ หันเข้าหาโลก ฝั่งที่หันเข้าหาโลกของดวงจันทร์ สีน้ำเงินเนี่ย เป็นฝั่งที่สหรัฐ ก็ไปสำรวจนะครับคือในรูป จุดสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ สีแดง <coughs> สีแดงเป็น จุดที่ สหภาพโซเวียตหรือว่ารัสเซีย เข้าไปสำรวจส่งยานไปส่งโดรนไปส่ง โรเวอร์ไปนะ สีเขียวเป็นของจีน แล้วก็สีเหลืองเป็นของอินเดีย ส่วนมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งมาดูว่าประเทศไหนที่สามารถลงจอดแล้วไปสำรวจได้บ้าง <coughs> คำตอบคือมีประเทศเดียว ก็คือประเทศ จีนนะครับ ประเทศเดียวก็คือประเทศจีน เมื่อปี 2019 ที่ผ่านมายานฉางเอ๋อ 4 สามารถลงจอดฝั่งไกลของดวงจันทร์ได้ ลงจอด แต่ถามว่า ลงจอดเสร็จแล้วจะส่งสัญญาณกลับมาโลกยังไงเพราะว่า มันโดนอีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์บังไว้แล้ว คำตอบก็คือเขาส่ง เขาเรียกว่า ดาวเทียม ไปโคจรอยู่นะครับ ดาวเทียมเนี่ยส่งดาวเทียมอันนี้ ประมาณเนี้ย ไปโคจรอยู่ข้างหลังดวงจันทร์ แล้วก็ ส่ง ให้ยานตัวนี้ส่งสัญญาณไปยัง ดาวเทียมแล้วก็ ส่งสัญญาณไปยังดาวเทียม แล้วก็ส่งกลับไปที่โลก ซึ่งจุดที่ ดาวเทียมไปโคจรอยู่ก็คือจุด L2 ตรงนี้นะ จุด L2 ตรงนี้ จุด L2 ตรงนี้นะ มันจะขึ้นไปโคจรอยู่มันก็จะโคจร ไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นจุดที่ ถ้าจำไม่ผิด เคยอ่านปุ๊บนะคือ เป็นจุดที่แรงโน้มถ่วงของโลกกับดวงจันทร์มันหักล้างกันไม่แน่ใจว่า หักล้างกันยังไงแต่ จีนมัน น่าจะเก่งฟิสิกส์เยอะด้วยนะครับตอนนี้ ตรงนี้ก็คือ L2 แต่มันจะไปโคจรอยู่ตรงนี้นะครับ โคจรอยู่ประมาณนี้ โคจรอยู่ประมาณแถวนี้นะครับ แล้วก็รับสัญญาณ จากดวงจันทร์ปั๊บ ส่งสัญญาณไปยัง โลกกลับมายังโลกเวียนหมุนเวียนอยู่แบบนี้นะ เหมือนกับรูปนี้นะ รูปนี้ที่เห็นก็คือจะได้รูปประมาณนี้นะครับ ถ้ายานไปอยู่ ข้างหลังของดวงจันทร์ อันนี้ก็คือสีเขียวนี่ก็คือบริเวณที่ดาวเทียมนี่มันโคจรอยู่ มันโคจรอยู่แบบนี้นะอยู่ข้างหลังดวงจันทร์นี่คือดวงจันทร์ พอยาน มาใกล้แถบนี้ก็คือแถบที่มันรับสัญญาณได้มันก็รับสัญญาณ พอมันรับสัญญาณเสร็จพอมันมาแถบนี้มันไม่บังดวงจันทร์แล้วมันส่งกลับมายังโลกได้ นะครับก็คือ เหมือนภาพนี้นะ พอมันมารับสัญญาณได้ปั๊บ มันก็จะส่งกลับมายังโลก ก็คือมันจะวนเวียนอยู่ตรงนี้ รับแล้วก็ส่งรับแล้วก็ส่ง ทำให้เราสามารถ ทำให้ ยานที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์สามารถติดต่อกับโลกได้ <coughs> เป็นประเทศแรก ส่วนอันนี้คือ สหรัฐมันไม่เชื่อก็คือ มันใช้ยานของมันยานมันไม่สามารถลงจอดได้แต่ว่าใช้ ถ่ายภาพได้ปรากฏว่าพบฉางอือสี่อยู่ตรงนี้จริงๆนะครับ สุดท้ายถ้าใช้เทคโนโลยีของประเทศไทยตอนนี้ เราไม่สามารถ ติดต่อกับอีกฝั่งของดวงจันทร์ได้นะแต่ตอนนี้ ประเทศจีน สามารถติดต่อกับอีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์ได้แล้ว แต่ไม่แน่นะอีก7 ปี ไทยจะส่งจรวดไปดวงจันทร์ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา บอกไว้นะครับ ถ้า เป็นจริงก็ดีนะเราอย่าไป คิดว่าประเทศคนไทยไม่เก่งอะไรนะผมคิดว่าเป็นเรื่องดีที่ คนไทยจะ ออกไปสำรวจนอกโลกบ้างนะครับอย่าไปมองถึง เศรษฐกิจอย่าไปมองถึงอะไรมากมายนะครับก็คือวิทยาศาสตร์ต้องก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะมี นักบินอวกาศคนแรกก็ได้นะครับ อีก7 ปีองศาก็อายุประมาณ 8 ขวบ นักบินอวกาศ8 ขวบนี่น่าจะไม่มีนะ เพราะฉะนั้นน่าจะ ไม่ใช่คนแรกที่ไปเหยียบดวงจันทร์ไม่ใช่คนไทยคนแรกนั่นแหละนะลูกพ่อ อีกฝั่งของพระจันทร์ตรงนี้ตรงนั้นเอาบ้างหรือเปล่า <coughs> วันนั้น เป็นอะไรที่ หดหู่เศร้านะ สงสารคนที่กำลังคิดถึง แต่อีก ฝั่งหนึ่งไม่รู้อีก คนหนึ่งไม่รู้นะครับ
ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนมือส่งใจ ไป หา รอเธอหวนคืนมานั่งเคียงคู่กัน เหมือนเก่า เก็บเกี่ยววันข้ามคืนฝืนทนรักฝากใจ เหงา ใจฉันเอาไว้ที่เธอจึงละเมอเพ้อหาไม่เคยเว้น วัน ปลายทางฝัน ฉันนั้นยังเป็นเธอ ยังรักอยู่เสมอไม่เคยเลือนหาย กี่โมงหนาวเหงาลึกแทบขาดใจ ล่วงเลยเวลาหลับไหลยังเพ้อ รำพัน อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือ ฝากจันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามี คน รอ ฝากส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอ
จะไป ถึงเธอ บ้างไหม หนอ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือ
ของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า
เปล่า ฝากจันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่า
ฉันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขา ว่ามี
คน
คน
รอ
รอ
เฝ้าส่ง
ความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอ บ้างไหม หนอ หากตอนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียง ข้างเธอ
หากคืนนี้
เธอเหงาเหมือนกัน แงนมอง
พระจันทร์มีฉันนั่งเคียง ข้างเธอ
คิดถึง